อนาคตไม่ใช่ความฝันที่อยู่ไกลเกินเอื้อม มันกำลังถูกสร้างขึ้นในตอนนี้โดยผู้ที่ลงมือทำ FutureKeepers คือแพลตฟอร์มเล่าเรื่องระดับโลกที่ขับเคลื่อนโดยผู้คน และขยายพลังด้วย เอ ไอ เรานำเสนอไอเดียขบวนการ และนวัตกรรมที่กำลังสร้างโลกที่ยั่งยืนเชื่อมโยงและเป็นธรรม ตั้งแต่กระแสพลังงานสะอาดในเอเชียไปจนถึงชุมชนในเท็กซัสที่สร้างความเข้มแข็งด้วยแบตเตอรี่เราเล่าเรื่องราวของการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน ด้วยเครื่องมือสร้างคอนเทนต์สมัยใหม่ของเราเราได้ผลิตวิดีโอกว่า หนึ่งพัน ชิ้นจดหมายข่าวนับสิบฉบับ และช่องทางใน เจ็ด ภาษา เราผสมผสานเสียงจริงของมนุษย์อารมณ์ขัน และความสุขที่ไม่สิ้นสุดเข้ากับความรวดเร็วของ เอ ไอ เพื่อขยายเรื่องราวให้เข้าถึงผู้คนและตราตรึงใจ เราทำงานร่วมกับนักข่าวครีเอเตอร์ และองค์กรอย่าง Climate M Capital Media เพื่อสร้างระบบระดับโลกที่ไอเดียทรงพลังสามารถเดินทางได้ไกล และรวดเร็วยิ่งขึ้น เรากำลังเสริมศักยภาพให้กับทีมเล็กๆทั่วโลกในปากีสถาน อินเดีย อินโดนีเซีย ด้วยเครื่องมือสมัยใหม่ดึงเสียงจากท้องถิ่น และร่วมผลิตซีรีส์ที่สะท้อนถึงระดับโลก เพราะอนาคตเป็นของพวกเราทุกคน FutureKeepers แหล่งพลังงานและความหวังของคุณ